ครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ EP 8นะครับ งานขุดสระครับ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอปิดเองก่อนนะครับ EP 8ครับ แม่อยากดูกันแล้วสิEP 8นะครับ มาคุดกันครับ น่าจะ EP สุดท้ายแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะมี EP 9ถึง EP 10ก็ได้ นะครับ ใครอยากให้ผมทำงานอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ผมเลือกงานเองก็เลือกไม่ถูกหรอกครับ รถแมคโครคันนี้ครับผมจะบอกว่ามันไต่ขึ้นได้นะครับ แต่ อะไรวะ แท็ดมันดีมันไต่ดินได้ครับ เดี๋ยวเรามาขุดสระขุดคลองเหมือนกันเหมือนเดิมครับ ก็มาทำคลิปตอน8 โมงนะครับก็วันนี้วันหยุดนะครับ วัน อังคารครับ อุ้ยเดี๋ยว What เดี๋ยว วันนี้วันอังคารเหรอ อ๋อวันพุธแหมลืม วันพุธครับวันนี้วันหยุด ก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ EP 8ครับ เจ้าคันนี้มีข้อดีนะครับก็คือไต่ดินได้นะครับ ถ้าใครจะให้ผมทำงานอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ก็ มีอะไรบ้างวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ งานสบายสบาย วันนี้เนี่ยเหมือนเจ้า กระบอกเหมือนอะไรหรือเปล่า กระบอกเหมือนแมคโครคันอื่นอะ กระบอกมันเหมือนเจ้า อะไรวะ บอกเรียกชื่อไม่ถูกอะ โค บิโก้เปล่านั่นแหละกระบอกมันคล้ายๆนะ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมไม่เข้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขออภัยกัน ด้วยเพราะ เสียงอาจจะไม่เข้า ใช้คันนี้ขุดชอบสั่นนะครับ ถ้าเจอดินแข็งเนี่ยโอ้โหสั่นเลยครับ รถสั่นเลยครับ อัดคลิปได้กี่นาทีแล้วโอ้โห3 นาที โอ้โห จะเอาเทดินมาเทข้างๆเป็นกองเลย มาแล้วครับ ตอนมืดๆครับทำงานตอนมืดๆ เช้าๆมันจะเห็นดินง่าย กว่าครับโอ้ยโอ้สั่นๆ เมื่อกี้นี้สั่นครับ เฮ้ยก่อนจึ๊กจึ๊ก โอเค ชอบแมคโครคันนี้ครับแท็ดมัน เหมือนจริงครับ ผมไม่ชอบเท็ด ดำๆครับชอบเท็ดเทาๆครับ เท็ดมันอะ ตัวเดินอะ เดินหน้าเดินหลัง โอเคนะครับเรา เมื่อกี้ มีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า ตายแล้ว โอเคเราขอตัดต่อคลิปก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับก็ผมได้ตัดต่อมาตอนนี้นะครับ อยากมีห้องของตัวเองซะเหลือเกินพี่ แม่งก็โคตรทุเรศเป็นควายเลยครับ แม่งไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ ชอบตดนี่ขอไปครับ ไม่อยากเอามาพูดนะ ไม่รู้พูดเพื่อ มาดูกันนะครับ เราเอาเจ้าคันนี้มาจอดไว้ใกล้ๆดีกว่า <laughs> เรามาดูกัน ต่อเลยครับ ขอปิดเสียงก่อนแป๊บนึงครับ มาดูกันสบายๆแล้วครับเราผมปิดเสียงก่อนครับ เอาแล้วนะครับ